สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนพรถไถ บ้านเฮาก็เริ่มเก็บงานแล้วนะคะเนาะ สิหว่านเป็นพวกตีนป่าเนาะที่เพิ่นแบบ หว่านหล้านะ หน้าโคกแห้งเนาะเพิ่นที่เพิ่นใส่ข้าวดอนะคะ อันนี้ก็ นี่ หว่านเขียวขจีหมดแล้ว นี่พี่น้อง อันนี้ก็ผลงานเฮาปั่นนะคะ อันนี้นาของเรา นี่ก็นาเรา นี่ตรงนี้ก็เริ่มเขียวแล้วพี่น้องเนี่ย นี่ ตรงนี้ก็เขียวแล้ว อันนี้ก็นาเฮานะคะ พี่น้องมันสิต่อขึ้นมาจากนี้ นี่ เขียวแล้วนะคะ พี่น้อง เออ พี่น้อง ก็สิมาหาเห็ดเพาะนะคะ มาหาเห็ด นี่เป็นเถียงคุณยายนะคะ มาหาเห็ดก็เลยเลาะเบิ่งเขาก่อน บ่หาหลายนะพี่น้องหาพอได้กินแล้วก็เซา โอ้ นี่ นี่ก็ข้าวเรา นี่ ออกแล้วประมาณนี้เลยพี่น้อง เดี๋ยวขจีในกล้องอาจจะมัวๆนะคะ เพราะว่าขี่มอเตอร์ไซค์ถ่ายเนาะ นี่พี่น้องเอ้ย ผลงานพี่น้องเป็นข้าวเจ้า เป็นข้าวเจ้า เดี๋ยวสิจอดไว้สิไปหาเห็ดในคันนานะคะพี่น้อง นี่ให้หน้าเจ้าของรถไถก็สิประมาณนี้เลย โอ้ยพี่น้องเอ้ย อืม เขาเจอขี้ไก่นะคะพี่น้อง นี่ โอ้ยแต่เช้าแต่เช้าคนก็ กำโคกพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาหาเห็ดช่วงนี้เห็ดเพาะออก ไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ